แป๊บนะ เราขึ้นมาก่อน โหอัดกิจ คืออัดตั้งแต่เช้าอ่ะ อัดตั้งแต่เช้าจะมีคนมาดูไหมเนี่ย เริ่มมีคนมาแล้ว ขี่เข้าไปเลย คนเริ่มมาเยอะ แต่แรก กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม วาดดินสอนะครับวาดดินสอ ผ่านเดินทางไปนะครับ โอเคมาแล้ว โอ้มีดินอันนี้มันมีดินสอจริงด้วย มันวาดยังไงนี่ ไม่เห็นวาดได้เลย มันวาดยังไงอะ อ๋อเลื่อนได้เหรอ มันวาดยังไง มันวาดยังไงถามจริง อ๋อ รู้แล้ว คืออะไรอ่ะ ถ้าทุกคนรู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงก็ บอกได้นะครับ อะไรเนี่ยเอาวัดติด ห้ามโดนเสี้ยมเหรอ แล้วจะไปยังไงเนี่ย ไปไม่ได้เอาใหม่ มันให้เราทำอะไร What? ตอนนี้ผมเปิด 3D ก่อนนะ ใครรู้คอมเมนต์นะครับใครรู้คอมเมนต์ ผมก็ไม่รู้เหรอ เอ้า เราเล่นยังไงนี่ มันเด้งอ่ะ เฮ้ยกระโดดสองครั้ง เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ เกมเขาทำมาให้อยู่เลยใช่ไหม ไปยังไงนี่ มันไปไม่ได้ทุกคน ตกดิ คือให้เราทำอะไรอ่ะ ประตูเหรอ คืออะไร ไม่เข้าใจทุกคน เอางั้นไปต่อเลยล่ะ อันนี้อะไร ปึ้ม เคไปดูสอนที่เราไปทางนี้ โอเคทำไมไม่ได้ดาวเลยอ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้อะไร โอ้อ๋อล่วง เอ้า ปีนข้างบนเหรอ ปีนข้างบนก็ไม่ได้ ต้องได้คะแนน5ใช่ไหม โอ้ยอุ้ยโอ้โหยยากกว่านะ ยากมากยากไม่ยากมากยากมาก เรียบร้อยนี่ไงได้2ดาวแล้ว อ๋อเริ่มเข้าใจแล้ว โอเค ไปไม่ได้คือไปยังไงอย่าบอกนะว่าต้องเหยียบตรงนี้ เอาเหยียบแล้วตายไม่ใช่เหรอ แล้วไปยังไงนี่ มันไปไม่ได้ทุกคน อ๋อโอเครู้แล้วเริ่มรู้แล้ว โอ๊ย โอ๊ย อ้าวโอเค นี่ไงสภาต่อไป โอเค ว้าวด้าโว้ยเฮ้ยมันหายด้วยดีว่ะ ทำไมเราไม่ได้ดาวถามจริง โอเคต่อไป สำออดเกมอีกแล้ว โอเค คืออะไร ไม่เข้าใจ อะตายไหมอะ คืออะไร อ๋อเมื่อกี้ได้คะแนนแล้ว เอา เดี๋ยวปีนได้ด้วย โอเคเนี่ยทำไมไม่เพิ่มนี่เพิ่มแล้วโอเค แล้วนี้ทำยังไงอะ ดันไปเหรอ ดันไปเรียบร้อย เนี่ยไม่ได้ดาวตลอดเลย มันคืออะไร ไม่ได้ดาว อะไรอะเราสัตว์ประหลาด อ๋อเด้ง ใหม่อันนี้ใหม่โอ้4อันเลย4อันเลยไม่ก็อ่ะ ผลักไป โอเค อันสุดท้าย เอ้ย เค ต่อไปอะไรอ่ะ โอ้ มีใบเลื่อยด้วย ว่าแต่ตัวเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อตัวเราอยู่นี่ เอ๊ะปึม โอ้เดี๋ยว โอ้เซฟด้วย ไปยังไงดิ จะบอกนะว่าทำอะไรได้โอเคทำอะไรได้ เอ้าเดี๋ยว เอา โอเค ขึ้นไปได้อยู่ อันนี้ลูกบอลใช่ไหม ถามเจว่านี่คือลูก โอเคได้อยู่โอ้โห บอสหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอเค โอ้โหเสียวะเนี่ย จะไปยังไงอะ ต้องกระโดดใช่ไหมโอเคต้องกระโดด มาเลยไม่สนใจแล้วไม่ได้ดาวก็ช่าง โอเค เอาภาษาประหลาดอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยจระเข้จระเข้ มันมีสัตว์ประหลาดจระเข้ ถามจริงเกมนี้มันเล่นยังไงเกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ยเกมนี้มันเล่น ต้องเอามาลงใช่ไหมลงร่อง อ้าว โอ้โห ปีได้ดีว่า ไป เอาไปให้จระเข้กินใช่ไหม โอเค สุดท้ายอันสุดท้ายแล้วเอา อันสุดท้ายจะเป็นตาเราไว้ก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว โอ้ย ไปทั้งหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเอาเราไป เคหมดแล้ว เร็ว หมดแล้วเมื่อกี้มันไม่โดนปากจระเข้สักแม้แต่นิดเดียวเลย เคนี้อะไร โอ้มีรถด้วยแป๊บ โอเค ขี่รถใช่ไหม โอ้ อย่าบอกนะว่า นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยได้2 ดาวอ่ะอันนี้ โอ้โห จะผ่านอะไรล่ะทีนี้ โอ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว โอเคได้อยู่ มันโดนอะไรน่ะ เราจังหวะปึ๊บลงไป โอ้ยขบวนมาอีก ยากอะเนี่ย มันยากอยู่ ต้องรีบวิ่งไปโอ้ยกาดมันต้องรีบวิ่งไปด้วยไหนแกดักไหนแกดักกันนู้นอีก เคได้อยู่ เค ใจเย็นๆมาสมาธิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องรีบวิ่งไปจริงๆอ่ะ มันต้องรีบวิ่งไปจริงๆอุ้ย เนี่ยมันดักซ้ายดักขวาใครจะไปเล่นได้อ่ะ มันดักหมดเลยมันดักหมดเลย Yes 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 โอเคหาสักทีเว้ย จะเหนื่อยตาย โอ้ได้หมาด้วย ตัวละครใหม่ เอาหมดแล้วเหรอ แล้วจะเก็บยังไงอ่ะ เอ้า อุตส่าห์ผ่านแล้วมันต้องมาเก็บ ทำยังไงอ่ะ มันหมดแล้ว อ่ะดูโฆษณา ดูโฆษณา โฆษณา ดูก็คือโฆษณาเนี่ย มันเมื่อยไหม โอเค โอ้ มันไม่หาย โอ้เดี๋ยวลอดช่องด้วย วัดเติด เขาตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนี้แน่เลยถึงว่า เฮ้ยมันจับเวลาด้วยเหรอเพิ่งรู้ เออมันจับเวลาด้วยต้องรีบไป เรียบร้อย เอา ไม่เป็นไรต้องรีบกว่านี้ละ ให้ไปยังไงอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว ห้ามตายเด็ดขาดห้ามตายห้ามตายห้ามตาย เมื่อกี้ผ่านแล้วเว้ย มันผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ เอา ไม่เห็นผักทำไมผักไม่ได้อ๋อผักได้แล้วเรียบร้อย ได้ดาวให้ดึกดาววัดตึก วันนี้อะไรเนี่ยอันนี้วัศมีลงวงกลมนี่แน่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัศมีลงวงกลมรัศมีวงกลมรัศมีลงกลมวงกลมเอ้ยโอ้โหออกได้เลยเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยไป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 ลอดช่องลอดช่องลอดช่องแคบรัศมีวงกลมโอ้ยมันแคบไม่พอมันยังหมุนอีกโอ้ย โอ้ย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 เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวเอาเตะออกเลย เตะออกเลยโอ้ยก็ เอาต้องเรียนใหม่แล้วเนี่ย โอ้มีผ่านด่านแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยปราสาทแล้วเนี่ย ตัวเราอยู่ไหน ตัวเราอยู่ข้างล่าง เราจะขึ้นไปยังไง โอ้โห สมจริงมาก โอ้เปิด 3D แล้วโคตรสมจริงอะถ้าเปิด 2D อะเปิด 2D เหมือนเดิมเลย เอาแล้วจะไปยังไงนี่ ทำไมไปไม่ได้ เอา แล้วเพื่อขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ย แล้วไปยังไงนี่ มันไปไม่ได้ อย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปในอาคารตรงนั้นนะ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ เอ้าเดี๋ยว มีหนามด้วยเหรอตรงนั้น เพิ่งรู้ เพิ่มโอเค แล้วจะไปยังไงเนี่ย อ๋อ ดันดันดัน ดันทำไมมันดันไม่ได้ ต้องใช้แรง มาเลย เอ้ย มันดันไม่ได้อะ เอาแล้วจะดันยังไงอะ ทำไม วิ่งชาร์จมาเลย วิ่งชาร์จมา โอ้ย ขึ้นไม่ได้อีก ต้องโอ้โห สมาธิมาถึงเลย เออ เออ กระโดดต้องกระโดดด้วย มันต้องกระโดด มันไปไม่ได้ ขอข้ามได้ไหม ขอข้าม ขอข้ามเถอะ ขอร้อง ขอข้าม ขอร้องจริง ขอข้าม เอาจริงๆ ขอข้าม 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 ขอข้ามด้วยเถอะผลักไม่ได้โว้ย เอาเดี๋ยว ห้ามโดนเหรอ มันห้ามโดน ห้ามโดน โอเค เอ้ย เหมือนจะผลักได้อยู่ จะเอาไง จะเอายังไงดี เอายังไงดี มันไปไม่ได้ เอาไปว่าแชทสดก็พอจะจบแค่นี้แล้วกัน